โอเคนะครับวันนี้เราจะมาสอนcommand block นั่นเองนะครับผม command block ทำอะไรได้ เดี๋ยวเปิดเกมมาก็จะรู้นะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเค โมจังมาละ โมแจน แป๊บหนึ่งนะครับ เร็วๆสิครับ คลิกเข้าไป ติ๊ก เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ รอ แล้วก็รอ โอเค มันก็ generate flow นานหน่อยนะครับ ก็ต้องรอนะ 1 นาทีแล้วยังไม่ทันเข้าเกม นี่ command block หน้าตามันก็จะเป็นงี้นี่นะ โอ้ย กดผิด นี่ของต้นฉบับนะฮะ นี่ของก๊อปนะฮะ สวยมากเลยของก๊อป โอเค ก็มาดูมันทำอะไรได้นะ ทำไมมันแหลกงี้ กระโดดซ้ายกระโดดขวาเนี่ย มันก็นี่นะ ทับเซนะบัง ทับเซ S A Y นะ แล้วก็คำพูดของเรานั่นเอง อย่างเช่นคุณมินล็อกนะฮะ กดแม่งเบอร์นะ มันก็จะขึ้นนะ แอดคุณมินล็อกนะฮะ อันนี้อะไรนะ กีฟนั่นเอง กีฟกดแม่งเบอร์เนี่ย ก็จะได้ command block มานะ ใส่รหัสอะไร อันนี้รหัส อันนี้จำนวน แล้วก็ แอด p นะครับผม อาจจะสอนไม่ละเอียดเท่าไหร่นะ ไปดูของคนอื่นได้นะครับผม เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์คืออะไร เคลียร์คือ เคลียร์ ก็คือลบของนั่นเองนะฮะ time set time set ก็คือเซตเวลานะครับผม TP TP คืออะไร ก็ TP ไปแม่งเบอร์นะ กลับก็ กลับนะครับผม XP เวล นั่นเอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ตายเลย สมมติ กูไม่มีเวลแล้วกัน พอเวลกูไปกองตรงนู้นหมดแล้ว ปิ้ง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  สมมติมีเวล5 กดปึ๊บแม่ง10,000กว่า ปึ๊บอีก20,000กว่า ปึ๊บอีก โอ้เสียง EXP ดังมาก เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์คืออะไร เดี๋ยวค่อยมาสอน รู้ไปอย่างเดียวก่อน รหัส เอฟเฟกต์ แล้วก็เวลา 10 วินาที ตอนนี้โอ้แหลกตอนนี้อะไร ตอนนี้เหลือ5กดไปทีหนึ่ง ปึ๊บ มันก็จะเป็น10โอเค รหัส1ก็คือความเร็วนั่นเองนะครับผม แล้ว command block ทำอะไรนี่ command block ก็ give ได้ อันนี้ก็คือรหัส give อันนี้ก็คือ clear อันนี้คือ game mode สมมติเราอยู่ในโหมดนี้ น่ากลัวจุงเบย วิ่งไปเหยียบแม่งเบย มันก็จะเป็นงี้นะครับผม อันนี้อะไร อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือ time set นะ พอมันกลางคืนปุ๊บ อันนี้จะทำงาน แล้วมันก็จะกลับเป็นกลางวันเหมือนเดิม นั่นเองนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือ TP นั่นเอง กดปุ๊บแม่งเบยสัตว์ มายันนี่นะ โอ้โห ไกลมาก บินขึ้นไปดู โอ้โห ไกลแค่นี้เอง กดปุ๊บ ปุ๊บ ข้ามมิติ ล็อกมาก มาดูนี่กัน ไอ้บ้านโปโลนี่มันคืออะไร เข้ากดแม่งเบย ปุ๊บ เข้าไปแล้ว ออกกดแม่งเบย ปุ๊บ เรียบร้อยออกมาแล้ว จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ F ให้หน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห บ้านกระโปโล โอเคนะ วันนี้ขอจบคลิปเท่านี้ก่อน